ให้อาหารเอี้ยง3ตัว ฮัลเลตฮัลเลต หมดเกลี้ยงเลย เนี่ยกินเกลี้ยงเลยแบบนี้คุ้มไม่เปลืองอาหารกิน อ๋อ เดี๋ยวเด็กๆอาบน้ำอาบน้ำก่อนดูอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำโอ้ อาบน้ำอาบน้ำโอ้ เอา พี่ดาวพี่ดาว อาบน้ำอาบน้ำ เอาอาบน้ำ ชั่วโมงนี้ หิวมากนะครับ อาบน้ำอาบน้ำพอแล้ว ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ขอบคุณครับ กุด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  ขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ว่าพี่ดาวพี่ดาว คนนู้นเรียกคนนี้เรียกอยากมัน
จำไงเมื่อกี้พูดคนเดียว เอา ให้พูดนะเมื่อกี้เนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับ เอี้ยงเอี้ยงเอี้ยงขอบคุณครับแต่ถ้าว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราไม่อยู่มันพูดเก่ง ถ้าอยู่ด้วยมันกลัวยังไงไม่รู้ ถ้าอยู่ด้วยมันกลัวกลัว เอาเร็วเร็วลานบินลานบิน ลานบินลานบินอ้าวลานบินนี่นี่นี่ ขอบคุณครับ แดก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  อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ
เดินไม่ใช่
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำแดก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  ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรนะ เอาน้ำให้ด้วย โทรศัพท์พัดแล้ว เอาน้ำให้ด้วยแล้วอาบน้ำอาบน้ำใหม่อาบน้ำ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  อาบน้ำว่านี่อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ
นี่มันได้แต่ซีกโน้นเนี่ย อาจารย์ ได้แต่ซีกด้านโน้น
อ้าว อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ
ไม่ได้หาลูกใหญ่ๆ
อาบน้ำอาบน้ำ
ก็จะเปลี่ยน
อาบน้ำอาบน้ำใส่ไม่ได้หรอกเลย
น้ำมันไป
อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ โอ้อาบน้ำอาบน้ำ โอ้อาบน้ำออกกินแมงวัน อาบน้ำอาบน้ำ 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 เราหาลูกลิตรไอ้มันมีลูกเท่าไหร่วะ ลิตรครึ่งไอ้เนี่ยน้ำอัดลมมันจะมีลิตรครึ่ง ลูกใหญ่สุดอะลิตรครึ่ง น้ำอัดลม อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำกุดกุดกุด
มันมีลิตรครึ่งถึง2 ลิตร
เออต้องเอา2 ลิตรอะรู้สึกว่ามันถ้ามี2 ลิตรอะกำลังดี
2 ลิตรใหญ่เลย
ไอ้ให้ตัวมันลงไปได้อะต้องหาตัวมันลงไม่ได้ กุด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 
ลงไปได้ต้องหาเป็นแบนหน่อย
กุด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 
หาเป็นกองนั่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ